HSG Laser ผู้ให้บริการชั้นนำด้านอุปกรณ์ขึ้นรูปโลหะ เปิดตัวฐานการผลิตใหม่ทั้งหมดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ภายใต้ธีม Growing Global Linking Local ด้วยอุปกรณ์ตัดเลเซอร์โซลูชันระบบอัตโนมัติ ที่ผ่านการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างแข็งแกร่ง ซึ่งมีการติดตั้งแล้วกว่า สองหมื่นห้าพัน เครื่องทั่วโลก เป็นที่ยอมรับในระดับสากล และได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ากว่า สองหมื่น รายทั่วโลก นอกเหนือจากการพัฒนาความสามารถในการผลิตแล้ว HSG Laser ยังได้ร่วมมือกับบริษัทพันธมิตรในท้องถิ่น โดยมีเป้าหมายที่จะขับเคลื่อนการจ้างงานในท้องถิ่น และกระตุ้นการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาค เพื่อรองรับการเติบโตของระบบการผลิตทางอุตสาหกรรมระดับสูงของประเทศไทย และมุ่งมั่นที่จะมีฐานการผลิตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าทั่วโลก คาดว่าจะบรรลุเป้าหมายกำลังการผลิต สามพัน หน่วยต่อปี และการผลิตรวมทั่วโลก หนึ่งหมื่น หน่วยต่อปี
We not so focused on the competitor. Mm-hmm. As my speech I mentioned that we more focused on our customers. Mm-hmm. So our values, we are customer centric, mm-hmm. and we also take care our employee, as we mentioned that to training our employee mm-hmm. and invest in our core technology.
Therefore, uh, this, let's say, going to a new market, dealing with a new country, staff with, let's say, different uh, law, let's say, uh, leg- uh, legislation, environment, different culture, mm-hmm. even religions.